สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมา เล่น เกม คิตตี้สแมช กันนะครับ โอเคเข้ากันเลย
โอ้ฮะ
ตอนนี้นะครับก็อยู่กับผมเอง
เล่น
ผมก็จะมาเล่นเกม คิตตี้สแมช กันนะครับ มันมีอัปเดตใหม่นะครับ โอเค อย่างแรกอาวุธแรกคืออะไร โอ้โห โอ้โห ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มแล้วนี่ อ๋อ สามารถวางได้ นี่นี่นี่วางทั่วเมืองเลย จับหลอกการทำลายนั่นเนี่ย ดูจากทรงละ ตุ้ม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  โอ้ถ้าผมพังทีเดียวนี่ระเบิดเลย แล้วนี่คืออะไรไปหนึ่งนะ ขอ reset โลกก่อน โลกโลกนี้แล้วกันเท่ดี อาวุธต่อไปอะไรเนี่ย ระเบิดอ๋อ อือหืออนาถมากเลยพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมขอโลกอะไรเนี่ย เอิมโลกอะไรก็ไม่รู้ โอเค ลองอาวุธต่อไปอะไรเนี่ย อุ้ยอะระเบิดเฉย แล้วนี่นิวเคลียร์นะครับเดี๋ยวลองมาดูสิไอ้แสงไอ้อะไรเนี่ย ระเบิดเลยนะครับ โอ้โหระเบิดนิวเคลียร์ โคตรแรง โอเค โลกนี้แล้วกัน เอาทำไมไม่ไปอ่ะ ไปสิทำไมมันค้างอย่างนี้อ่ะ เราลองนิวเคลียร์ไปแล้วนะครับ โอเค เข้ามาที่รูปใบไม้อะไรเนี่ยลมเหรอ อืม ไปที่โลกอื่นดีกว่า ลมน่าจะดี โอเค นี่ดีกว่า มาตอนนี้ลมดีมากเลย ลมดี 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 จน จน โอ้โห พัดพัดไปเลยเฮ้ยระเบิดเลยระเบิด โอ้โหพัดพัดพัด โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยระเบิดตุ้มตุ้มเลย พายุทอร์นาโดเหรอไหนลองใช้ดิใช่ครับผมพายุทอร์นาโด โอ้โห พายุทอร์นาโด อือหือ ว่าแต่พายุทอร์นาโดนี่มันเป็นอะไรเนี่ย เอ่ม เราขอไปที่ โลกนี้แล้วกัน โอเค นี่เลย อันนี้คือแผ่นดินไหว โอ้โหไฟทีเดียว พังเลยเหรอ อันนี้คือภูเขาไฟใช่ไหม ภูเขาไฟ นั่นไงว่าแล้วภูเขาไฟ อู้ระเบิดด้วยปะทุด้วย อืม แล้วนี่คืออะไร ไอ้ อ๋อฝนกด เออแล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ยล่างๆอ่ะมันเหมือนน้ำเลย โอเค เปลี่ยนโลกดีกว่าเอาเป็น โลกนี่เลย อันต่อไปฟ้าผ่า นี่มันก็อยู่ตรงนั้นแหละโอเคเข้าไปที่รูปอะไรก็ไม่รู้อันนี้คืออะไรหลุมดำเหรอ อ๋อหลุมดำตอนนี้มันกำลังดูด โอ้โห โอ้ดูดูโอ้โหดูดกันเป็นฟูฟัน และนี่คืออะไรอุกกาบาตเหรอ ยังไงว่าละเราขอไปที่อื่นดีกว่าตรงนี้ดีกว่าน่าจะดี เขียนแล้วนี่เลเซอร์ใช่ไหม นั่นไง อันนี้คืออะไร วัด อ๋อมันเป็นการวับส่วนพวกรถพวกอะไรต่างๆ เข้าใจแล้วนี่คือ นี่คือที่ดูดเหมือนแม่เหล็กอันนี้คืออะไร อ๋อมันเป็นที่ดูดใช่ไหม โอ้โหโลกพังแล้วโอ้โหระเบิดขอเปลี่ยนโลกก่อน ไม่ใช่แล้วเนี่ยในยานโอเคอันต่อไปเป็นพวกสัตว์ประหลาด นี่ปลาหมึก โอ้โหปลาหมึกมายึดมายึดโลกตอนนี้ตอนนี้มันตีตีแผ่นดินนะครับ อันนี้คือ กิ้งก่ายักษ์ หรือก็ซิล่าว่าจำไม่ได้ อันนี้ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ไม่ได้กินข้าวมามาเยอะเหรอเพื่อนโอ้โหทำไมมันเป็นสไววะทำไมมันต้องเป็นสีฟ้าสิ กิ้งก่าอันนี้คือหนอนใช่ไหมเออหนอน เออหนอนทำอะไรได้อะ แล้วที่อัปเดตมานี่คือแล้วที่อัปเดตมานี่คือตัวอะไรเฮ้ยสามารถควบคุมได้ด้วย อ่าอันสีฟ้าอะคืออะไรวะ แล้วอันสีแดงอะอู้ยิงได้ด้วยเราสามารถยิงแบบหมอบได้ด้วยโคตรเท่อะ เที่ยวออกก่อน โอเคแล้วว่าโลกเละแล้วเราขอไปโลกใหม่ดีกว่า อันต่อไปก็คือเครื่องบิน อ๋อ อันนี้คือเครื่องบิน โอ้โหโดนพังแล้วก็ระเบิดตูมตูมเปลี่ยนโลกดีกว่า เพราะมันสามารถทำอะไรได้อันต่อไปคือ ยานเอเลี่ยนเหรอไหนลองกันดิ เอิมผมคิดว่า คือนึกว่าเอเลี่ยนจะ ลงมามาบุกโลกอ่ะเฮ้ยนี่คืออะไร อ๋อเราสามารถควบคุมได้ นี่เนี่ยอู้ดูโอ้โหระเบิดมีคน แล้วนี่คืออะไร ฮะทีนี้นะ ทีนี้นี่นะ แล้วส่วนของตรงนี้คืออัปเดตใหม่นะครับอันนี้คืออะไร ว้าวนี่คือขุดลงด้านล่าง ไม่ใช่ด้วยอันนี้คืออะไร อ๋อเราสามารถสร้างสึนามิได้ด้วย เจ๋งอะครับ แล้วนี่คือตั้งค่าอะไร เอออะไรเนี่ย แล้วนี่คืออะไร อ๋อ ให้เปลี่ยน โอ้โห เป็นพื้นหลัง ส่วนนี้เป็นพวกฝนตกพวกหิมะ โอ้โห โคตรโคตรเท่เลยครับ โอเคชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยครับ บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกันใหม่นะ